โอ้ยไปใส่เสมอเนาะ ก็เห็นตะปองซอวอมันเป็นหูหนูเถอะเนาะ <laughs> รถหมอลำ ใส่ละคนขับรถข่อย บ้าวเหลียหน่อยก็ใส่ล่ะ พ่อ เอา พี่น้อง บ่มีพากันไปใส่ ไม่ไปหานอนเว้นอยู่ใส่อีกไปหาแล้วก่อนโอ้เป็นผู้ใดนอนอยู่อูน่ะคือบ่เห็นหงเลยแล้วไปเก็บใกล้ๆกันนะ โอ้ยเห็นตาขาสีฟ้าอยู่ ว่ามันผู้ใด
เห็นมาจ้างหมอลำบ่
<laughs> ขณะนี้พากันนอนเว้นคักเนาะเจ้านี่มักนอนเว้นคักเนาะ เบิ่งในบ่าวเหลียหน่อยเจ้าคือปานอนเว้นคักแท้
ธรรมดารถจอดกระเทนั่งก็ทั้งรถทันบ่
เอากะนั่งเผารถตัวบ่ได้นี่
โอ้ยกระเทลงมาเนี่ยเถอะ เห็นว่ากระไดเนาะ รถจอดได้กระเทนั่งเฝ้าพ่อว่าทั้งรถก็โอ้ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้รถบอดดิเจ้าต้องเฝ้าจะไปเปิดหู้หน้าต่างรถแล้วเห็นซอบอยอยู่นั่นน่ะหนูเขาเด้อ
ระบายอากาศ ระบายอากาศ
รถเล่าบ่เปิดแอร์ ไอ้รถเล่าคือได้ยินข่าวว่าบ่เปิดแอร์
แม่มันหนาวมันหนาว มันหนาวแอร์มาเปิด
เปิดประตูหน้าต่าง
แอร์ตายอีกแล้วไหม
แล้วจังได๋ยังเปิดประตูหน้าต่างไหมพ่อเปิดแต่ประตูหน้าต่างให้เฮาหันใจเนี่ยแล้วบ่เปิดแอร์ดิ
<laughs>
แล้วจงปวงไว้เห็นบ่อันนี้ธิดาพรไทยเอิ้นหาอยู่วันๆหั่นน่ะ อันนี้พอได้มือพินค่ะ ไปนำกันนี่ล่ะ
เพิ่นว่ามันเปลียงน้ำมันมันบ่ได้เปิดให้ ออกทั้งกระจก
<laughs> ย่ำย่ำมัน <coughs> ย่ำลงเหมือนเพิ่นบ่ให้เฮาลงธรรมดาดิ
ลงในบ่
ปีนออกทางกระจก
พอขึ้นรถแต่ละเทื่อจับเกือบฟองน้ำพอกันพอดีออกแล้วเพิ่นค่อยขึ้นได้
เตี้ย เพิ่นให้คว้าเกือบซะกันนะเนาะพ่ออย่าว่าแต่พ่อถอนหนูคือกันธิดาพรกันก่อนจะขึ้นเฮียนได้อายจังได๋จังว่าสิล่ะก่อนจะขึ้นรถทั้งรถเนาะ อันซองเบิ่งอีหยังเคาะในเกือบนี่ว่าซั่นนี่ป๊าดซั่นเนาะเอากับแม่นี่อันกิดินทรายอยู่หน้าบ้านธิดาพรหลายคักอีหลีพ่อเออขึ้นแล้วบ่ได้กันหูจักคอได้เด้อเกือบว่าซั่น
ฟังความเฮาไว้เลยเด้อว่าจอดหน้าบ้านธิดาพรขึ้นมา
ว่า บ่ขอจังได๋หน้าบ้านข่อยมีแต่ขี้ดินทรายเนาะกองเอเล่ยามฝนตกอันไหลลงมาเนาะพี่น้อง มันก็มากองอยู่หน้าบ้านข่อยบ้านนี้อันขี้ดินทรายหั่นน่ะ
ไปขี่รถผู้ใดบ่เคยเอาเกิบควักกันเด้ออันนี้ยังสิขึ้นรถได้ยาวเอาเกิบควักกันไหม
ไม่
ว่าก็ค่อยๆขึ้นรถได้
เอาเกิบข้อปานกับข้อกระโปง
คันอื่นมันก็ว่ามีหน้าต่างหน่อยว่ามันมีหน้าต่างนี่ต้องเห็นเป็นคือมันคือหมูดิ
พี่น้องเอ้ยรถแล้ว
นั่นมีหน้าต่าง
นั่น
เพิ่นว่าประหยัดแอร์ว่าซั่น แพงไปจะใช้โดนๆปีบ่เนี่ย โอ้ยบ่เคยพอ
โอ้ย
นี่รถหมอลำบ่อยนี่ล่ะ
มันว่าแบบรุ่นแบบประหยัดนะคะว่าซั่น
ถ้าใส่ทุกมือมันสิเหมิดไหมว่า
จง
เออนั่นล่ะ
จงปองพี่น้องแล้วจงปองไว้ทางมุทิดาพรหันใจ แล้วว่ามันจังประหยัดว่าซั่น <laughs> ยามออก ว่าเปิดประตูดิ ยามออกหมุนออกมาสิดิ รวยๆ ออกมาอยู่นำป่อง
รถตู้คันขาวท่านโดนเอาแอร์ไปซ่อนท่านโดน อันนี้เพิ่นว่าสูตรประหยัด เปิดกระจกกว่าบ่ต้องใส่แอร์ จะได้ใช้หลายปี
โอ้ แสดงว่ามื้อนี้เฮาปลดปล่อย แต่เฮาถือปลดปล่อยเด้อเนี่ย <laughs> เว้าแล้วหน่อย โอ้ วันนี้เป็นวันของเราตัวนี้ แสดงว่าจั่งซี้นี่ เฮาได้ลงมานอนเล่นอยู่เตียงแล้ว
สบายเลยบัด
แม่น สว่างเลยบัดเฮา คัก โอ้ย
ก็เป็นตำรวจหมอลำใบแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวดินี่ เสียงอวน เสียงอันสู้ขวัญ
จะได้ขึ้นรถอีกแล้ว
เออ
โอ้
ไอ้ขึ้นรถมานี่ ไป ไปแล้ว แล้ว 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 อีหลี ไอ้ อีหลี อีหลี
ตอดบอดอีกแล้ว
เกิดมานั่งตัดหมอตั้งแต่ประจำหน้าที่